สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกันในวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคมแล้วจ้ะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็เลยไปรวบรวมแนวทางเลขธูปคนดังแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้มีแนวทางในการเลือกซื้อ lottery เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดมินแม่น้ำหนึ่งกันก่อนเลยแนวทางรัฐบาลไทยออมสิน รัฐบาลไทยออมสินงวดวันที่ 16 กรกฎาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก5กับหลัก2ฟัน5ชุด2โตที่ให้ก็คือ52 50 20 54 24ต่อด้วยชุด3โต052และ452เด้อพี่น้องเด้อ16 กรกฎาคมนะจ๊ะแนวทางแอดมินแม่น้ำหนึ่งต่อด้วยแนวทางเลขธูปนะจ๊ะซึ่งก็จุดได้926เด้อพี่น้องเด้อเลขธูปปู่จุดได้926 เอากับเมืองต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งอีกชุดหนึ่งคือกันเนาะจ๊ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมงวดนี้ก็ให้วิ่งรูดที่หลัก1กับหลัก6ฟัน1เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด1กับ6ฟัน1ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ16 17 67ต่อด้วย3ตัวเม็ดเดียว167เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดมินแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้าแค่ไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า แนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของเจฟองเบียร์นะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทย 16 กรกฎาคมงวดนี้ก็ให้โตเด่นที่หลัก5ชุด2โตที่ให้ก็คือ51 58 59ต่อโดยเม็ดเดียว50 3โตเม็ดเดียว750นะพี่น้องเด้อแนวทางเจฟองเบียร์รัฐบาลไทย51 58 59 50 750ผู้ใดเป็นสายวิ่งก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก5มาต่อกันที่แนวทางเลขธูปของเจฟองเบียร์นะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทย 16 กรกฎาคมซึ่งงวดนี้ก็จุดได้เลข082พี่น้อง082เลขธูปรัฐบาลไทยเจฟองเบียร์นะพี่น้อง082ก็แค่ไปเบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกอาจารย์คนดังของเฮาในขณะนี้เนาะจ้ะให้เขามาแล้ว12งวดติดเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะอาจารย์ไม้เอกเฮาก็มาเบิ่งงวดนี้กันจ้ะงวดนี้เพิ่นก็ให้ ตัวเด่นที่หลัก5หลัก8ฟัน8เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวเพิ่นให้518ต่อด้วยโตอัดเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้18 15และ28เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว518 3โตอัดก็คือ18 15และ28เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะมาต่อกันที่แนวทางของออมสินเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกคือกันเนาะจ้ะออมสินรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องแนวทางออมสินงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นรูดที่หลัก8กับหลัก7ฟัน8เนาะพี่น้องชุด2โตที่ให้ก็คือ73 74 78 85และ88เด้อพี่น้องเด้อต่อโดยชุด3โต782 785และ518เลขเม็ดเดียว178เด้อจ้ะเลขลมเจ้าก็คือ71กับ18เด้อพี่น้องเด้อแนวทางหวยออมสิน16กรกฎาคมแล้วจ้ะเด่นรูด8กับ7ฟัน8 73 74 78 85 88 782 785และ518เม็ดเดียว178จ้าแนวทางของอาจารย์ไม้เอกมาต่อกันที่แนวทางเลขธูปของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะแนวทางเลขธูปที่จุดใดก็คือ824เด้อพี่น้องเด้อ824แนวทางเลขธูปปู่16กรกฎาคมซึ่งก็ซื้อได้ทั้งธกส.ออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อตัดเล่นกันตามใจชอบเลยจ้ะ824 8228 2442เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขธูปปู่แนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางเลขธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะซึ่งก็จุดได้499ได้อพี่น้องเด้อ499ซึ่งอาจารย์นอตตี้เพิ่นก็ได้แปลให้แล้วซึ่งก็ได้แก่499 492 49 99 94 42และ92เด้อพี่น้องเด้อซึ่ง92 29นี่ก็เป็นเลขอายุของเพิ่นนำเนาะจ้ะผู้ใดมักก็จัดไปเด้อจ้าสำหรับแนวทางเลขธูปปู่9229ซึ่งปีนี้เพิ่นก็อายุครบ29ปีเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์นอตตี้วิบวับเนาะจ้ะจัดไปที่พี่น้องเด้อขันมากก็จัดเด้อจ้ะ499 492 49 99 94 42และ9229เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขธูปอาจารย์ดังอีกชุดหนึ่งเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคเนาะจ้ะซึ่งก็ได้จุดที่คำชะโนดนะพี่น้องเนาะแนวทางเลขธูปปู่ของเพิ่นเนาะจ้ะแนวทางเลขธูปปู่งวดประจำวันที่16กรกฎาคมของอาจารย์ชัดอาจารย์เคซึ่งก็จุดได้035กับ263เด้อพี่น้องเด้อธูปแท่งที่1 035ธูปแท่งที่2 263นะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็จับคู่ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข03 05 02 06 35 5 32 36 33 52 56 53 26 และ 63เด้อพี่น้องเด้อซึ่งเพิ่นก็ไขว้ให้แล้วเนาะจ้ะสำหรับแนวทางชุด2โตไขว้ให้แล้วนะพี่น้องต่อโดยแนวทาง3โตเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ไขว้ให้035 032 036 033 052 056 352 356 353 526 และ 263นะจ้าสำหรับแนวทางเลขธูปปู่ของอาจารย์ชัดอาจารย์เคเนาะจ้ะมักกะจัดไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเลขธูปแม่น้ำหนึ่งเลขธูปเจฟองเบียร์แนวทางเลขธูปอาจารย์ไม้เอกหรือว่าแนวทางเลขธูปของอาจารย์นอตตี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคเนาะจ้ะมักสำนักใดก็จัดไปเด้อจ้าแอดมินเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า